อือเสียงจิ้งหรีด พู้นนะเสียงจิ้งหรีดอีดอีดอีด ป๊าดที่นี่แตงโม ป๊าดปลาเผา ป๊าดข้าวจี่ <laughs> ข้าวจี่อีสาน จี่ข้าวแต่เราไม่จี่แรงนะเรา เราหิวน้องข้าวหอมก็หิวก็เลยอ้าวไม่ต้องจี่ อืมให้มัน ไม่หรอกเอาจี่แบบข้าวมันร้อนก็พอ อืมเสียงจิ้งหรีด อืม นี่ข้าวจี่ อืม พี่น้องมาตัวปลา อร่อยมาก เอาหนูอ่ะ หนูอ่ะ ดูอ่ะ
อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว
จุเลยลูกจุเลย กินเล่นกินเล่นไป
อยากกินแตงโมอ่ะอิ่มแล้ว
กินแตงโมก็หยิบเอากินคำนั้นก่อนเออปื้อแซ่บเลยอ่ะ เอาข้าวหอมกินข้าวยายแซ่บ มาพี่น้องมา มันต้องกินครับผม แตงโม <laughs> แตงโม กระทกลก ส้มเขียวหวาน
อืม
บักเขือ เก็บมาแต่นาเอาให้หมู่ถุงหนึ่งเว้ยหลายคัก อืม ก็สุดยอดเนาะความแซ่บ อืม ก็ดีดร้อง แซ่บบ่ล่ะ อืมอืม ทากัด พูดนะ ปลาทากัดเอาเอาขาลงเอาขาลงเอาขาลงแกนั่งสั้นเออ กัดที่มันกันน่ะ ว้ายแซ่บ ว้ายแซ่บแซ่บ อ่ะพี่น้องมากินข้าวนำกันสิ อืม เกลือเทศ มันเทิมสุกข้าวต้น แล้วเก็บมาถุงบักงางหนึ่ง เฮ้ยมื้อเช้านี่เฮ็ดแจ่ว ปลาร้ากับอั่น สะเดา ไปวัด อันนี้เพื่อนสาวก็เลยว่า มื้ออื่นฉันสิซุบบักเขือไปกินพู้นเด้อบ้านลูกเธอ อ่ะไปก็ไปกินก็กินไปไสก็ไป ตามใจ <laughs> เพราะว่ามื้ออื่นก็สิเป็นวันเกิดเพิ่น เพิ่นก็ว่าแม่มากินวันเกิดพาหมู่พา น้องพานุ่งลูกหลานมากินแหน่เด้อ กินเค้ก เดี๋ยวคงจะเป็นเนื้อย่าง ห่อข้าวต้ม เอ่อ ห่อข้าวต้มข้าวก่ำ หมู่เพิ่นจะเอาข้าวก่ำมาให้ผู้หนึ่งก็สิเอากล้วยมาให้ เอาเอาห่อกินกันจั่งซี้ล่ะเรา วันเกิดแล้วครับ อืม แซ่บๆเลยพี่น้อง อืม อร่อยมากเลย หวานอยู่นะแซ่บอยู่แซ่บอยู่ แซ่บอยู่แซ่บอยู่ อืม มันก็พอกินอยู่นะ อืม ข้าวหอมตกลงปลาเผากับแตงโมอะไรอร่อย
แตงโม
แตงโม <laughs> อิ่มแตง
ห้องสองห้องสอง
ห้องสองเลยเหรออ๋อก็อิ่มปลาเผาแล้วไงเขาก็เลยบอกว่าแตงโม อิ่มปลาเผาแล้ว ตอนแรกบอกว่าปลาเผาอร่อยทีนี้แซ่บแตงโม ทั้งสองทั้งสองค่ะ มากินอยู่ทะเลตัวย้อยใหญ่
กัดแรงไม่ได้กลัวฟันโยก
ลากัดเบาๆลูก กัดแห้งมาได้กว่าฟันโยกว่าทำจะรีโตนเนาะ อ่านยาวอ่านยาวอย่าเฮาอย่าเฮาใช้วิดีโออยู่
อืม
เอาล้างไว้ล้างไว้
หนูอิ่มแล้วหนูล้างมือก่อนนะ
เอาไว้นี่เปลือกมัน
ล้างมือก่อนนะ
โอเคค่ะโอเคค่ะ
อิ่มแล้ว
อย่าเฮาอย่าเฮายายถ่ายใจเพิ่งถ่ายได้สี่วิดีโอสี่นาทีหนึ่ง อย่าเพิ่งเฮาอย่าเพิ่งเฮาอ่าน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 อย่าเฮาอย่าเฮา มันเฮาอย่างไรหอม มันเฮาอย่างไร
หมา ไม่ตัว
อ๋อหมาอีกตัวมาเหรอ
อืม
ตัวดำๆหรือเปล่า
ไม่
ตัวดำๆเล็กๆแต่มันวิ่งมานี่นะเมื่อตอนกลางวันน่ะ อย่าเปิดเด้อขอถ่ายวิดีโออยู่เด้นางงาม
เออหนูไม่ได้เปิด
อ๋อ แซ่บหลาย จิ้งหรีดร้องร้องงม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 อยู่ เห็นไหมล่ะตายแล้วมันจะกินได้ไม่เยอะ จะกินขนมกับอะไรเยอะแยะเลย น้ำแข็ง อ่ะแก้วน้ำแข็งถาม เอาแก้วน้ำแข็งอ่ะแก้วน้ำแข็งเดี๋ยวเขากินกาแฟ
อืมเรียนไม่ต่อแกให้หน่อย
โอ้ย รู้สึกกินเนี่ยก็เลยก็เรียกท้องสิแตกให้มันเบาๆเนี่ย ตัวท้อนิดเดียว อืม ตอนนี้เขาไปเดินทางไกลเขาเหนื่อยมั้ง
กินอย่างไรกินไม่ได้
เขาเลยกินแล้วกินอีกกินแล้วกินอีกอ่ะ ฮะ
กินไม่ได้จะกินอันนี้นะ
อ้าวกินอะไรลูก
มันนิ่มๆอร่อยไม่เคยกินมันคืออะไร
มันคืออะไรอ่ะ อ่ะ ตัดอ่ะ โอ้ยยังขาวแซ่บ กัดบักพริกใส่พี่น้อง กัดบักพริกกับน้ำปลาใส่กับปลาเผา
อืม บีแมน
เข้ากันว่ามันเลขสิบเอ็ดปฏิ เข้ากันคัก จิ้มน้ำปลาวะ ครับ ชอบอย่าบอกใคร ต้องปลาเผา
ไปเข้าน้ำปวดหนึ่งเดือนละ
ไม่อย่าพูดสิ
ไปอุจจาระก่อนนะ
คนยังถ่ายวิดีโออยู่พูดอะไร ไปไหนก็ไปเลยอ๋ออ๋ออ๋อกระทกโลกค่ะ ลมเชี่ยวบานฉันกระทกโลก
กินไปเข้าห้องน้ำไปได้ไหมอ่ะ
ไอ้ยอย่ามาไปหดไปรดไปรดไปรด ไอ้ยังไงขับไปรดหอมพูดยังถ่ายวิดีโออยู่
อืมเอาโทรศัพท์ไปเปิดเป็นเพื่อนได้ไหม
เปิดเดี๋ยวใช้เสียงนะ
อืม
อ่ะอ่ะ อืม ไม่มียุงหรอกช่วงนี้ เพราะว่ามันเป็นฤดูหนาว ฤดูหนาวมันจะไม่ค่อยมียุง อันนี้ตัวใหญ่อยู่นะ ปลาหกตัว ตาให้ยายสองตัว ซื้อมาหกตัว เพิ่นเอาเองแหละสองตัว อันนี้เหลือสี่ตัวแล้วไม่กินในบ้านต่อ จริงๆเราก็อยากจะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดแหละ แต่ว่ามันมันค่ำแล้ว กินอะไรก็กินไป เข้าหาเลาะจนค่ำ กินแต่หมูหุ้งตอนแรกก็จะก๋วยเตี๋ยว อืม แซ่บแล้วแซ่บหลายแซ่บหลาย มาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกัน ฟังเสียงกิเลสไปนำ อืมชื่นใจ ปลาเผาอร่อยมาก กินแต่หมูแต่ไก่ไม่ไหวหรอกพี่น้อง ปลาสองตัว ปลาสองตัวนั่นเนี่ย กินจนจะเบิดละ ได้กับหลานสองคน แล้วต่อด้วยมะละกอ เออ แตงโม แล้วก็ส้มเขียวหวาน อันลกๆ มีแต่แนวแซ่บๆ ของกินอีสานเรา โอ้จิ้งหรีดฮ้อง เสียงธรรมชาติพี่น้อง จิ้งหรีดฮ้อง อืมจุดจัด เสียงจิ้งหรีดฮ้อง มามามากินนำกันแซ่บๆจ้า